สำหรับการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ทั้งรายเก่าและรายใหม่มีดังนี้ 1. ประชาชนผู้เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 สามารถยืนยันสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคม 2565 โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ และ 2 ประชาชนที่เคยได้รับสิทธิ์มาตรการโครงการอื่นของรัฐที่มีการใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ผ่านแอปเป๋าตังหรือผ่าน Website www.konlakrung.com ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคม 2565 และ 3 ประชาชนทั่วไปที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ผ่าน Website คนละครึ่ง .com ได้ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคม 2565 ค่ะ ขณะที่การยืนยันการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 มีดังนี้ ประชาชนที่ได้รับการยืนยันสิทธิ์จากการลงทะเบียนก่อนวันที่ 1 กันยายน 2565 จะต้องใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 โดยการซื้อสินค้าหรือบริการในโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ครั้งแรกผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในวันที่ 14 กันยายน 2565 เวลา 22:59 น.ซึ่งหากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวจะถูกตัดสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ค่ะ และประชาชนที่ได้รับการยืนยันสิทธิ์จากการลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2565 เป็นต้นไปจะต้องใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 โดยการซื้อสินค้าหรือบริการในโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ครั้งแรกผ่านแอปเป๋าตังภายใน 14 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับข้อความผ่านแอปเป๋าตังหรือข้อความสั้น SMS แจ้งยืนยันสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ซึ่งหากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวจะถูกตัดสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ทันทีค่ะในส่วนของคุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มีดังนี้ 1. ประชาชนที่มีสัญชาติไทย 2. มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันลงทะเบียน 3. มีบัตรประจำตัวประชาชน 4. ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลกระทรวงการคลังณวันที่ 15 สิงหาคม 2565 และไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่ 3 5. ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการหรือโครงการอื่นๆของรัฐ และ 6. ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐหรือฝ่าฝืนมาตรการใดๆของรัฐเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ ที่รัฐสภานายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ถึงกรณีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จัดทำประกาศเพื่อเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงนามเพื่อปลดล็อกให้ห้องแลบระดับ 2 หรือแลบทั่วไปสามารถตรวจหาเชื้อโรคฝีดาษลิงโดยเพิ่มมาตรการความปลอดภัยหรือเรียกว่าระดับ2บวกว่าเหตุผลที่แลบทั่วไป ยังไม่สามารถตรวจหาเชื้อฝีดาษลิงได้เป็นไปเพื่อคงให้อยู่ในมาตรฐานเพราะเชื้อฝีดาษลิงมีความเฉพาะเจาะจงและต้องใช้เทคนิคมากขึ้นและยืนยันว่าขณะนี้ไทยยังพบผู้ติดเชื้ออย่างเป็นทางการเพียงรายเดียวคือชายชาวไนจีเรียส่วนชายชาวไทยที่ปรากฏเป็นข่าวจะต้องรอผลการยืนยันก่อนซึ่งเกี่ยวข้องกับที่ตนจะลงนามประกาศฉบับนี้ให้แลบทั่วไปสามารถตรวจหาเชื้อฝีดาษลิงได้เพราะสมัยก่อนแลบที่ตรวจได้จะมีแค่ในโรงพยาบาลขนาดใหญ่และแลบของกรมวิทยาศาสตร์เมื่อเราสามารถรองรับให้เอกชนเยอะขึ้นก็จะสามารถตรวจเชื้อได้เยอะและตรวจพบได้มากขึ้นค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงเนปิดอร์ประเทศเมียนมาว่าพลตรีจอมินตุนรมช.ข่าวสารและโฆษกรัฐบาลทหารเมียนมาแถลงหลังมีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าได้มีการประหารชีวิตนักการเมืองและนักเคลื่อนไหวฝ่ายตรงข้ามรวม4คนซึ่งนับเป็นครั้งแรกในรอบ3ทศวรรษที่เมียนมาใช้บทลงโทษประหารชีวิตว่าจำเลยทั้ง4คนได้รับสิทธิ์ให้ต่อสู้และแก้ต่างตามกระบวนการทางกฎหมายแล้วอย่างไรก็ตามหากเปรียบเทียบบทลงโทษประหารชีวิตที่มีต่อจำเลยกลุ่มนี้กับบทลงโทษประหารชีวิตของจำเลยในคดีอื่นบุคคลทั้ง4น่าจะได้รับโทษประหารชีวิตหลายครั้งจากความผิดโทษฐานเข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์และสร้างความเสียหายในระดับร้ายแรงอย่างไม่อาจแก้ไขได้พลตรีจอมินตุนทิ้งท้ายว่ารัฐบาลทหารคาดการปฏิกิริยาของประชาคมโลกไว้แล้วล่วงหน้าแต่การดำเนินการทั้งหมดเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่เรื่องส่วนตัวสำหรับผู้ที่ถูกประหารชีวิตทั้ง4คนได้แก่นายเพียวเซยาตอวัย 41 ปีสมาชิกพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD และนายจอมินยูซึ่งเป็นที่รู้จักกันในหมู่เคลื่อนไหวทางการเมืองว่าจิมมี่วัย 53 ปีนายฮาลาเมียวอ่องและนายอ่องธุรจอโดยบุคคลทั้ง4มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาและกฎหมายต่อต้านการก่อการร้ายทั้งนี้ศาลทหารของเมียนมามีคำพิพากษาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาให้นายเพียวเซยาตอซึ่งสำนวนของอัยการระบุว่าชื่อจริงคือนายหม่องจอรับโทษประหารชีวิตจากความผิดตามกฎหมายก่อการร้ายฐานสมคบคิดวางแผนโจมตีเจ้าหน้าที่กองกำลังความมั่นคงของรัฐหลายต่อหลายครั้งหนึ่งในนั้นคือเหตุการณ์ยิงบนขบวนรถไฟโดยสารในเมืองย่างกุ้งเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วส่งผลให้ตำรวจ5นายเสียชีวิตส่วนนายจ่อมินยูมีชื่อเสียงจากการร่วมเรียกร้องประชาธิปไตยในช่วงของการลุกฮือเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2531 และถูกจับกุมเมื่อเดือนตุลาคม 2564 ตามหมายจับเกี่ยวกับคดีใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์เพื่อปลุกปั่นยุยงให้เกิดความไม่สงบค่ะขณะที่นายเนสไพรส์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวถึงสถานการณ์ในเมียนมาหลังมีการยืนยันการประหารชีวิตนักการเมืองและนักเคลื่อนไหวฝ่ายตรงข้ามทั้ง4คนว่าจากมุมมองของรัฐบาลวอชิงตันตอนนี้ไม่มีประเทศใดสามารถสร้างอิทธิพลในทุกด้านต่อรัฐบาลทหารได้มากเทียบเท่ากับจีนอีกแล้วทั้งนี้นับตั้งแต่ผ่านพ้นการรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 รัฐบาลทหารเมียนมายังไม่ได้เผชิญกับมาตรการกดดันทางการเมืองและเศรษฐกิจในระดับเท่าที่สหรัฐคาดหวัง พร้อมทั้งเผยว่ามีการหารือในเบื้องหลังกับจีนและอินเดียเกี่ยวกับสถานการณ์ในเมียนมาด้วย แต่ยังปฏิเสธให้รายละเอียดเพิ่มเติม ขณะที่สหรัฐ สหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย แคนาดา ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ นอร์เวย์ เกาหลีใต้ และสหภาพยุโรปหรือ EU ได้ออกแถลงการร่วมกัน ประณามรัฐบาลทหารของพลเอกมินอองไลน์ และเรียกร้องกองทัพเมียนมาให้ยึดมั่นและปฏิบัติตามฉันทาติ 5 ข้อ ของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน อย่างไรก็ตามนายเจ้าลี่เจียน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีน ยืนกรานว่ารัฐบาลปักกิ่งมีจุดยืนชัดเจนในการไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่น อย่างไรก็ตามทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ควรดำเนินการร่วมกันอย่างเหมาะสม เพื่อคลี่คลายวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น บนหลักพื้นฐานของรัฐธรรมนูญเมียนมาค่ะ ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็น ติดตามได้ใน Dailynews Today ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16 น.ทาง Dailynews Online